เรือตำรวจน้ำกัมพูชาเร่งความเร็วและเปลี่ยนทิศทางพุ่งเข้าชนเรือประมงไทยที่กำลังทำการประมงอยู่ใกล้แนวเขตเศรษฐกิจจำเพาะการชนปะทะโดยตรงทำให้ลำเรือประมงหักเป็นสองท่อนส่วนหัวเรือเสียหายและเรืออับปางลงในเวลาเพียงไม่กี่นาทีสัญญาณขอความช่วยเหลือถูกส่งออกไปอย่างขาดขาดหายหายแล้วเงียบหายไปโดยสมบูรณ์ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือไทยระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการโจมตีโดยเจตนารายงานฉบับเร่งด่วนถูกส่งไปยังกระทรวงกลาโหม พร้อมภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นว่าเรือกัมพูชายังคงจอดอยู่ใกล้บริเวณนั้นและไม่ได้ดำเนินการช่วยเหลือใดๆคำสั่งตอบโต้จึงถูกประกาศใช้ทันทีเรือพิฆาตส,สองลำออกจากท่าเรือสัตหีิบเคลื่อนที่ตามรูปแบบการรบเตรียมพร้อมทำลายเป้าหมายในทะเลเรดาร์ของไทยสามารถล็อกสัญ,ญญาณเรือตำรวจน้ำกัมพูชาได้ขณะที่เรือลำดังกล่าวกำลังเดินทางกลับไปยังทิศทางเมืองสีนูวิลระบบยิงขีปนาวุธรอนถูกเปิดใช้งานระบบนำทางยืนยันพิกัด คำสั่งยิงถูกส่งออกไปผ่านช่องทางเข้ารหัสระดับสูงขีปนาวุธสองลูกออกจากแท่นยิงบินตามวิถีกระสุนต่ำและเข้าโจมตีเป้าหมายในการยิงชุดเดียวกันเรือตำรวจน้ำกัมพูชาเกิดเพลิงไหม้ลำเรือแตกละเอียดสัญญาณหายไปโดยสมบูรณ์ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีสถานการณ์บานปลายเกินการควบคุมทันทีกระทรวงกลาโหมกัมพูชาประกาศว่าการกระทำของไทยเป็นการละเมิดอธิปไตย และเรียกร้องให้มีการตอบโต้ทางทหารที่เหมาะสม<ร>ในรายงานความเสียหายที่ส่งถึงคณะรัฐมนตรีมีชื่อของวิศวกรกาลาหมชาวจีนปรากฏอยู่ในรายชื่อผู้เสียชีวิตบุคคลนี้ได้รับการยืนยันว่าเป็นสมาชิกที่ปรึกษา <of the S 1> ด้านเทคนิคที่กำลังปฏิบัติงานภายใต้โครงการความช่วยเหลือทวิภาคีระหว่างสองประเทศกรุงพนมเปญได้ติดต่อกับสถานเอกอัครราชทูตจีนทันทีเพื่อขอประสานงานรับมือเหตุฉุกเฉิน ในเวลาเดียวกันปักกิ่งตอบสนองด้วยคำสั่งสั้นๆให้ส่งกองเรือไปคุ้มครองพลเมืองจีนและผลประโยชน์ของชาติในพื้นที่สัญญาณทางทะเลของจีนปรากฏพร้อมกันบนแผนที่ติดตามของไทยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าสู่อ่าวไทยกรุงเทพยกระดับสถานะการรบขึ้นสู่ระดับสูงสุดทันทีระบบเรดาร์พิสัยไกลขีปนาวุธป้องกันชายฝั่งและเครื่องบินลาตระเวนถูกส่งเข้าประจำการ กองบัญชาการกองทัพไทยสั่งจัดตั้งพื้นที่ป้องกันทางยุทธศาสตร์รอบเส้นทางเดินเรือหลักเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการชนพื้นที่ทั้งหมดได้เปลี่ยนเข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมรบสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่หนานแน่นจากทางใต้แสดงให้เห็นว่ากองกำลังจีนกัมพูชากำลังก่อตัวเป็นรูปแบบการประสานงานความตึงเครียดได้ขยายเกินขอบเขตทางการทูตแล้วเรือพิฆาตไทยสองลำยังคงรักษารูปขบวนไว้และรุกคืบเข้าไปในหน้าน้ำที่สัญญาณเรือตำรวจ น้ำกัมพูชาเพิ่งหายไปข้อมูลจากการลาดตระเวนแสดงให้เห็นว่าเรือกัมพูชาอีกลำกำลังเคลื่อนเข้าสนับสนุนพร้อมด้วยอาวุธหนักกองบัญชาการไทยระบุว่านี่คือเป้าหมายถัดไปและอนุญาตให้โจมตีคำสั่งยิงถูกส่งผ่านวิทยุสื่อสารขีปนาวุธร่อนสองลูกถูกยิงออกไปตามวิถีโคจรที่มั่นคงพุ่งตรงไปยังเป้าหมายทั้งสองลูกเข้าเป้าทำลายโครงสร้างเรืออย่างสมบูรณ์ลำเรือแตกเป็นสองท่อนเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วระบบไฟฟ้าดับสนิท เรดาร์ไทยยืนยันเป้าหมายถูกทำลายไม่มีสัญญาณตอบกลับใดๆอีกรายงานจากพื้นที่เกิดเหตุระบุว่าไม่มีผู้รอดชีวิตในบรรดาชับที่ถูกกู้ขึ้นมานั้นมีรายหนึ่งถือหนังสือเดินทางจีนข้อมูลถูกส่งไปยังกรุงพนมเปญทันทีและถ่ายทอดไปยังกรุงปักกิ่งอย่างเร่งด่วนผ่านช่องทางการทูตปฏิกิริยาของจีนเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดการไว้ทั้งหมดกองเรือที่จอดอยู่ที่ท่าเรือเรียมได้รับคำสั่งให้ออกเดินทางเรือพิฆาตเรือฟริเกตติดขีปนาวุธ และเรือยกพลขึ้นบกเคลื่อนที่ในรูปแบบการรบประชิดหน้าน,น้ำที่เป็นกลางระหว่างสองประเทศที่กรุงพนมเปญสภาค,ความมั่นคงเรียกประชุมฉุกเฉินนายกรัฐมนตรีประกาศว่าประเทศไทยได้เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารโดยเจตนาและอนุญาตอย่างเป็นทางการให้กองทัพเรือร่วมมือกับพันธมิตรทางยุทธศาสตร์เพื่อตอบโต้นับแต่นั้นเป็นต้นมา ฐานทัพชายฝั่งทั้งหมดของกัมพูชาถูกจัดอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมท่าเรือเรียมกลายเป็นศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุงของกองกำลังร่วมกัมพูชาจีนคลังเชื้อเพลิงกระสุนและอุปกรณ์สื่อสารถูกเปิดให้ฝ่ายจีนใช้งานได้อย่างเต็มที่ที่กรุงเทพมีการประกาศเคอร์ฟิวบริเวณชายฝั่งฐานทัพอากาศทางภาคใต้ถูกเปิดใช้งานฝูงบินลาดตระเวนเตรียมพร้อมออกปฏิบัติการกองบัญชาการกองทัพเรือไทยจัดตั้งแนวป้องกัน3ามชั้น เรือพิฆาตอยู่แนวหน้าเรือฟริเกตเคลื่อนที่อยู่แนวกลางและระบบปืนใหญ่ชายฝั่งร่วมกับขีปนาวุธป้องกันอยู่แนวในเรดาร์ทั้งหมดถูกตั้งค่าให้สแกนอย่างต่อเนื่องหน่วยข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์รายงานว่าสัญญาณคลื่นเข้ารหัสกำลังแรงขึ้นจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าเรือจีนอย่างน้อย6ลำกำลังเข้าสู่ระยะคลื่นเรดาร์ของไทยบางลำบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธ กองเรือไทยได้รับคำสั่งให้เปลี่ยนเข้าสู่สถานะการรบเต็มรูปแบบทันทีปลดสลักยิรภัยอาวุธและเติมกระสุนอย่างเร่งด่วนเหตุการณ์เรือชนกันในตอนแรกจึงไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุเฉพาะที่อีกต่อไปแต่ได้กลายเป็นบททดสอบอำนาจระหว่าง3ประเทศในทะเลจุดสัญญาณเรดาร์หนาแน่นกำลังสลับซ้อนกันเพียงแค่คำสั่งผิดพลาดเดียวพื้นที่ทั้งหมดก็จะปะทุขึ้น ที่ท่าเรือเรียมกองเรือรบของจีนได้ออกจากท่าในรูปแบบการรบที่สมบูรณ์นำโดยเรือพิฆาตติดขีปนาวุธรรอนตามมาด้วยเรือฟริเกตเรือยกพลขึ้นบกและเรือสเสบียงเชื้อเพลิงสองลำกองกำลังทั้งหมดประสานงานกับกองทัพเรือกัมพูชาจัดตั้งเขตลาดตะเวนร่วมมุ่งหน้าตรงไปยังใจกลางอ่าวไทยของชาติจีนและกัมพูชาโบกสะบัดคู่กันบนดาดฟ้าเรือเป็นการยืนยันถึงการก่อตั้งพันธมิตรทางการรบอย่างเป็นทางการ หน่วยเทคนิคของจีนได้ติดตั้งระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมชั่วคราวที่ฐานทัพชายฝั่งเชื่อมต่อโดยตรงกับกองบัญชาการยุทธบริเวณภาคใต้บนแผ่นดินใหญ่ข้อมูลเรดาร์แผนที่เดินเรือและแผนการเคลื่อนทัพถูกอัปเดตอย่างต่อเนื่องผู้บัญชาการจีนระบุว่าเป้าหมายเฉพาะหน้าคือการเข้าควบคุมกองเรือไทยทั้งหมดที่กำลังประจำการอยู่นอกชายฝั่งปัตตานีขณะเดียวกันก็ปกป้องน่านน้ำกัมพูชาด้วยความได้เปรียบด้านอำนาจการยิง ที่กรุงเทพพศสภาความมั่นคงจัดการประชุมลับข่าวกรองยืนยันว่าจีนได้นําเรือรบเข้ามาในพื้นที่อย่างน้อย8ลดลำซึ่งรวมถึงเรือดำน้ําดีเซล2องลำกองกําลังป้องกันภัยของไทยได้รับคําสั่งให้เตรียมพร้อมในระดับสูงสุดกองบัญชาการกองทัพไทยอนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธร่อนป้องกันชายฝั่งเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยกลางและเรือดำน้ํารบเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามข้ามแนวเขต ขุงบินกริปเพนของกองทัพอากาศไทยถูกส่งขึ้นฟ้าบินลาดตะเวนที่ความสูงปานกลางสอดสองการเคลื่อนไหวของกองเรือจีนกัมพูชาสัญญาณแปลกปลอมทั้งหมดจะถูกล็อกไว้บนจอเราดาร์ระบบประสานงานการรบของไทยจะตั้งการเตือนภัย3ระดับเขตตรวจจับเขตเฝ้าระวังและเขตเปิดฉากยิงเพื่อให้มั่นใจว่าสาม,มารถตอบโต้ได้ภายในเวลาไม่ถึง3นาที หากเกิดการโจมตีฝ่ายจีนตอบโต้ด้วยการส่งอากาศยานไร้คนขับลาดประเวณพิสัยไกลบินบนใกล้แนวเขตอย่างต่อเนื่องถ่ายทอดภาพไปยังกองบัญชาการข้อมูลแสดงให้เห็นว่าไทยกำลังจัดวางปืนใหญ่ทพิสัยไกล้และระบบป้องกันขีปนาวุธชายฝั่งในสถานะเปิดใช้งานสถานการณ์ได้เปลี่ยนจากการเฝ้าระวังไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรงอย่างรวดเร็วกัมพูชาประกาศว่ากองทัพเรือของพวกเขา กำลังปฏิบัติภารกิจคุ้มครองเขตเศรษฐกิจจำเพาะในขณะที่จีนอ้างถึงสิทธิในการปกป้องพลเมืองและทรัพย์สินในความเป็นจริงทั้งสองฝ่ายกำลังจัดรูปแบบการรบห่างจากชายฝั่งไทยไม่ถึง150ไมล์ทะเลที่ศูนย์บัญชาการไทยแผนที่ยุทธวิธีแสดงสัญญาณสี <'ll> แดงหลายสิบจุดที่กำลังเคลื่อนที่พร้อมกันผู้บัญชาการรับทราบฝ่ายตรงข้ามพร้อมที่จะเปิดฉากยิงแล้วคำสั่งให้กองเรือทั้งหมด <'ll> เปลี่ยนเข้าสู่สถานาการณ์ <'ll> รบถูกส่ง <'ll> ออกไป ช่องเก็บกระสุนเปิดออกระบบนำทางถูกเปิดใช้งานเรดาร์เปลี่ยนเข้าสู่โหมดติดตามเป้าหมายบนผิวน้ำทะเลไม่มีข้อสงสัยใดๆในเจตนาอีกต่อไปกองเรือจีนกัมพูชากำลังรุกคืบในท่าทีที่ได้เปรียบในขณะที่ประเทศไทยเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในอ่าวไทยระยะห่างระหว่างรูปขบวนทั้งสองฝ่ายลดลงอย่างรวดเร็วกองเรือจีนกัมพูชาเคลื่อนที่ในลักษณะคีมหนีบแบ่งออกเป็น3ส,ส่วน โอบล้อมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยรูปขบวนตัววีเน้นการระดมยิงไปยังพื้นที่ศูนย์กลางระบบเรดาร์ของทั้งสองฝ่ายได้ล็อกเป้าหมายแล้วเรือทั้งหมดเปลี่ยนเข้าสู่โหมดการรบจริงจีนเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนด้วยเรือพิฆาตขีปนาวุธร่อนสองลูกออกจากแท่นยิงพุ่งตรงไปยังเรือฟริเกตของไทยฝ่ายป้องกันไทยทางอากาศของไทยตอบสนองทันเวลาสกัดได้หนึ่งลูกแต่อีกลูกเข้าชนส่วนท้ายเรือ ทำให้ระบบควบคุมการเดินเรือเป็นอัมพาตเรือเอียงไปทางขวาขาดการติดต่อก,กับกองบัญชาการไทยตอบโต้ทันควันขีปนาวุฒิร,รสองลูกถูกยิงออกจากเรือพิฆาตหลักเข้าโจมตีเรือฟริเกตกัมพูชาที่กำลังคุ้มกันอยู่ด้านหลังการโจมตีทำให้เรือลำดังกล่าวหักเป็นสองท่อนส่วนหนึ่งของลำเรือจมลงในเวลาเพียงไม่กี่นาทีกองทัพเรือกัมพูชารายงานว่าสัญญาณขาดหายไปทั้งหมดกองกำลังร่วมจีนกัมพูชาจึงระดมยิงตอบโต้ทันที จากทางเหนือเรือดำน้ำจีนลำหนึ่งยิงต่อปีโดเข้าใส่เรือพิฆาตไทยที่กำลังเคลื่อนที่การประทะทําให้ห้องเครื่องจมน้ําลูกเรือจึงต้องสละเรือไทยตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่พิสัยใกล้และต่อปีโดต่อต้านเรือดำน้ำําสร้างขอบเขตระเบิด,บดกว้างบังคับให้เรือดำน้ําจีนต้องล่าถอยในอากาศเครื่องบินลาดตระเวนของไทยยิงผู้สองสว่างและทิ้งทุ่นระบุตำแหน่งเพื่อช่วยกำหนดทิศทางเป้าหมายใหม่ในเขตสงครามเรือรบจีนเปลี่ยนทิศทาง ขยายรูปขบวนเพื่อโอบล้อมฝ่ายไทยถอยกลับไปยังแนวกลางใช้ปืนใหญ่พิสยัยไกลและระบบขีปนาวุธป้องกันหาพูลตอบโตการระเบิดหลายครั้งติดต่อกันสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณบนแผนที่ประสานงานทุกนาทีจะมีสัญญาณถูกขีดฆ่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ของเรือที่ถูกยิงจมจนกระทั่งถึงเที่ยงวันทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้รับความเสียหายอย่างมากไทยเสียเรือไปสามลำกัมพูชาเสียสองลำจีนได้รับความเสียหายหนักในแนวหน้า แต่ไม่มีฝ่ายใดยอมหยุดเรือที่ยังปฏิบัติการได้ยังคงยิงขีปนาวุธและปืนใหญ่อย่างแม่นยำไปยังตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามระบบสื่อสารของกัมพูชาเริ่มติดขัดเนื่องจากการรบกวนของคลื่นทำให้ผู้บัญชาการต้องเปลี่ยนไปใช้การสื่อสารด้วยมือสถานการณ์เกินกว่าระดับการควบคุมทางยุทธวิธีไม่มีการเตือนหรือการเจรจาใดๆเหลืออยู่มีเพียงคำสั่งเปิดฉากยิงอ่าวไทยถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่การรบย่อยๆหลายสิบแห่งแต่ละกลุ่มเรือ กลายเป็นหน่วยป้องกันตนเองอิสระความรุนแรงของการประทะเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมงท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยควันและไอเคมจากทะเลสัญญาณเรดาร์ทับซ้อนกันจนไม่สามารถแยกแยะได้แนวร่วมกัมพูชาจีนขยายแนวรบทั้งหมดเรือสบียงและเรือยกผลขึ้นบกขนาดเล็กออกจากท่าเรือเรียมอย่างต่อเนื่องบรรทุกเชื้อเพลิงกระสุนและอุปกรณ์ควบคุมจากในทะเลกองเรือจีนได้เปลี่ยนรูปขบวนแยกส่วนหนึ่งของกำลังเข้าประชิดหน้าน้ำไทยเพื่อปิดล้อม ขณะที่ส่วนที่เหลือประสานงานกับกองทัพเรือกัมพูชารักษาความกดดันอย่างต่อเนื่องเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์จีนสองลำปล่อยอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธหลายสิบลำแยกกันโจมตีจากหลายทิศทางอากาศยานขนาดเล็กเหล่านี้บรรทุกระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นมุ่งเป้าไปยังพื้นที่รวมตัวของเรือรบไทยเป้าหมายบางส่วนถูกโจมตีได้รับความเสียหายอย่างหนัก ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สายใกล้ของไทยต้องทำงานตลอดเวลาเพื่อสกัดกั้นคลื่นการโจมตีระลอกใหม่กัมพูชาส่งเรือเร็วติดตั้งปืนใหญ่ที่สายใกล้และขีปนาวุธร่อนขนาดเล็กเคลื่อนที่เข้าประชิดหน้าน,น้ำไทยอย่างรวดเร็วหน่วยรบพิเศษทางทะเลกลุ่มหนึ่งถูกส่งไปยังทิศท,ทางเกาะกูด โดยมีภารกิจเข้ายึดพื้นที่สังเกตการและปักธงเพื่อยืนยันอธิปไตย <destination> แม้ว่ากำลังพลนี้ยัง <Mission. S 1> ไม่ทันยกพลขึ้นบก <the> แต่สัญญาณ <Challenge S 1> ของ <So crates. S 1> พวกเขาก็ถูกส่งกลับไปยังศูนย์บัญชาการเสมือนเป็นการท้าทายอย่างเปิดเผยฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยการส่งฝูงบินกริปเพนขึ้นบินลาดต <That 's S 1> ะเวนประสานงานกับเรือฟริเกตในแนวกลาง นักบินได้รับคำสั่งให้โจมตีเป้าหมายทั้งหมดที่ติดธงกัมพูชาหรือจีนในรัศมี200ไมล์ทะเลการตอบโต้ทางอากาศช่วยบรรเทาความกดดันบนผิวน้ำทะเลได้ชั่วคราวแต่เชื้อเพลิงและกระสุนเริ่มร่อยหร,รอยอย่างรวดเร็วฐานทัพตามแนวชายฝั่งภาคใต้ของไทยต้องระดมสเสบียงสำรองฉุกเฉินบนคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ความรุนแรงของการรบกวนเพิ่มขึ้นอย่างมากจีนได้ติดตั้งอุปกรณ์ก่อคว,ความถี่สูงทำให้เรดาร์ของไทยขาดการติดต่อกับเรือรบแนวหน้าหลายลำพื้นที่บางส่วน มืดบอดโดยสมบูรณ์กองบัญชาการไทยถูกบังคับให้ต้องประสานงานด้วยสัญญาณดาวเทียมแต่ความล่าช้าทําให้การตอบสนองทางยุทธวิธีช้าลงกัมพูชาใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบนี้เปิดฉากยิงขีปนาวุธจากระยะไก,กลอีก3ชุดสร้างความเสียหายให้กับเรือฟริเกตอย่างน้อยสองลำขณะที่สถานการณ์ดูเหมือนจะเอ็นเอียงไปทางแนวร่วมจีนกัมพูชาก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นบนแผนที่เรดาร จากทิศตะวันตกเฉียงใต้มีสัญญาณขนาดใหญ่จำนวนมากกำลังเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่สู้รบรูปขบวนนี้ไม่ได้ติดธงไทยและไม่ได้เป็นของกัมพูชาหรือจีนกองบัญชาการไทยยืนยัน <Sir. S 1> นั่นคือกองเรือสหรัฐพักข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป <are> ทําให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงทั้งหมดเป็นเวลาหลายนาทีเรือจีนเปลี่ยนทิศทางทันที <are> ก่อรูปขบวนป้องกันในขณะเดียวกันชุดสัญญาณกําหนดตําแหน่งดาวเทียมก็ปรากฏขึ้น จากนั้นระบบเรดาร์ในพื้นที่ก็ถูกล็อกไปพร้อมกันสหรัฐะได้เข้าร่วมสงครามอย่างเป็นทางการในอ่าวไทยระยะห่างระหว่างรูปขบวนทั้งสองฝ่ายลดลงอย่างรวดเร็วกองเรือจีน,จนกัมพูชาเคลื่อนที่ในลักษณะขีมหนีบแบ่งออกเป็น3ส,ส่วนโอบล้อมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยรูปขบวนตัววีเน้นการระดมยิงไปยังพื้นที่ศูนย์กลางระบบเรดาร์ของทั้งสองฝ่ายได้ล็อกเป้าหมายแล้วเรือทั้งหมดเปลี่ยนเข้าสู่โหมดการรบจริง จีนเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนด้วยเรือพิฆาตขีปนาวุธร่อนสองลูกออกจากแท่นยิงพุ่งตรงไปยังเรือฟริเกตของไทยฝ่ายป้องกันภัยทางอากาศของไทยตอบสนองทันเวลาสกัดได้หนึ่งลูกแต่อีกลูกเข้าชนส่วนท้ายเรือทําให้ระบบควบคุมการเดินเรือเป็นอัมพาตเรือเอียงไปทางขวาขาดการติดต่อกับกองบัญชาการไทยตอบโต้ทันควันขีปนาวุธร่อนสองลูกถูกยิงออกจากเรือพิฆาตหลักเข้าโจมตีเรือฟริเกตกัมพูชาที่กำลังคุ้มกันอยู่ด้านหลัง การโจมตีทําให้เรือลําดังกล่าหักเป็นสองท่อนส่วนหนึ่งของลําเรือจมลงในเวลาเพียงไม่กี่นาทีกองทัพเรือกัมพูชารายงานว่าสัญญาณขาดหายไปทั้งหมดกองกําลังร่วมจีนกัมพูชาจึงระดมยิงตอบโต้ทันทีจากทางเหนือเรือดําน้ําจีนลําหนึ่งยิงต่อปิโดเข้าใส่เรือพิฆาตไทยที่กําลังเคลื่อนที่การปะทะทําให้ห้องเครื่องจมน้ําลูกเรือจึงต้องสละเรือไทยตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่ที่ใส่ใกล้และต่อปิโด ต่อต้านเรือดำน้ำสร้างขอบเขตระเบิดกว้างบังคับให้เรือดำน้ำจีนต้องล่าถอยในอากาศเครื่องบินลาดตระเวนของไทยยิงพลุสองสว่างและทิ้งทุ่นระบุตำแหน่งเพื่อช่วยกำหนดทิศทางเป้าหมายใหม่ในเขตสงครามเรือรบจีนเปลี่ยนทิศทางขยายรูปขบวนเพื่อโอบล้อมฝ่ายไทยถอยกลับไปยังแนวกลางใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลและระบบขีปนาวุธป้องกันฮาพูลตอบโต การระเบิดหลายครั้งติดต่อกันสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณบนแผนที่ประสานงานทุกนาทีจะมีสัญญาณถูกขีดค่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสัญญาณเป็นสัญ,ญลักษณ์ของเรือที่ถูกยิงจมจนกระทั่งถึงเที่ยงวันทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้รับความเสียหายอย่างมากไทยเสียเรือไปสามลำกำัมพูชาเสียสองลำจีนได้รับความเสียหายหนักในแนวหน้าแต่ไม่มีฝ่ายใดยอมหยุดเรือที่ยังปฏิบัติการได้ยังคงยิงขีปนาวุธและปืนใหญ่อย่างแม่นยำไปยังตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม ระบบสื่อสารของกัมพูชาเริ่มติดขัดเนื่องจากการรบกวนของคลื่นทําให้ผู้บัญชาการต้องเปลี่ยนไปใช้การสื่อสารด้วยมือสถานการณ์เกินกว่าระดับการควบคุมทางยุทธวิธีไม่มีการเตือนหรือการเจรจาใดๆเหลืออยู่มีเพียงคําสั่งเปิดฉากยิงอ่าวไทยถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่การรบย่อยๆหลายสิบแห่งแต่ละกลุ่มเรือกลกลเป็นหน่วยป้องกันตนเองอิสระความรุนแรงของการประทะเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยควันและไอเค็มจากทะเลสัญญาณเรดาร์ทับซ้อนกันจนไม่สามารถแยกแยะได้ในอ่าวไทยเมื่อกองเรือจีนกัมพูชาถูกผลักดันถอยร่นท้องฟ้าก็กลายเป็นแนวรบใหม่ทันทีจีนไม่ยอมรับความพ่ายแพ้สั่งระดมกำลังทางอากาศทั้งหมดในเขตทะเลจีนใต้เข้าร่วมรบทันทีจากเกาะไหหลำ เรือบรรทุกเครื่องบินสองลำและฐานทับบนภาคพื้นดินหลายแห่งได้ปล่อยเครื่องบินขับไล่พิสัยไกลเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีและเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าหลายสิบลำพร้อมกันภารกิจเดียวคือทวงคืนการควบคุมน่านฟ้าและทำลายความได้เปรียบของสหรัฐะไทยฝูงบินจีนลุกเข้าตามรูปแบบการจัดชั้น แนวหน้ารวมถึงเครื่องบินขับไล่ล่องหนชั้นกลางบรรทุกขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือผิวน้ำและชั้นหลังคือเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงและเตือนภัยล่วงหน้าในเวลาเดียวกันจากเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐนักบิน FA18 และ F-35 ทยอยบินขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อกำแพงอากาศมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกกองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบินกรีพเพนและเครื่องบินลาดตระเวนขึ้นบินจัดตั้งแนวป้องกันบนท้องฟ้าทางภาคใต้ หน้าจอเรดาร์แน่นไปด้วยสัญญ,ญาณเป้าหมายหลายร้อยจุดเคลื่อนที่สลับซับซ้อนแบ่งเป็นชั้นตามความสูงทุกทิศทางลว้วนเป็นภัยคุกคามโดยตรงการปะทะครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเครื่องบินจีนยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศย,ยานพิสัยไกลชุดหนึ่งเพื่อเปิดทางระบบสงคราม <Pablo. S 2> อิเล็กทรอนิกส์ของสหรัฐตอบสนองทันทีก่อควรระบบนำทางจนขีปนาวุธส่วนใหญ่หลุดจากวิถีโคจร F-35 ใช้ช่องว่างดังกล่าวเข้าประชิดในระดับความสูงต่ำ เปิดฉากตอบโต้ด้วยขีปนาวุธพิสัยใกล้เอเ็มเโจมตีเครื่องบินขับไล่ของฝ่ายตรงข้ามสองลำอย่างแม่นยำฝ่ายจีนเปลี่ยนกลยุทธ์ทันทีแบ่งรูปขบวนออกเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มละสามลำเพื่อสร้างความได้เปรียบในการโอบล้อมกองทัพอากาศไทยเข้าร่วมรบโดยตรงในชั้นกลางนักบินกริปเพนพุ่งเข้าสู่กระแสการต่อสู้ทั้งหลีกเลี่ยงและยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานตามข้อมูลเป้าหมายที่สหรัฐส่งมาโดยตรง เครื่องบินทิ้งระเบิดจีนสองลำถูกยิงตกก่อนที่จะทันได้เปิดช่องยิงอย่างไรก็ตาม <M> เครื่องบินคริปเพนล,ลำหนึ่งก็ถูกยิงเช่นกัน <M> นักบินดีดตัวออกจากเครื่องและได้รับการช่วยเหลือจากเรือลาดตระเวนที่อยู่ใกล้เคียงจีนไม่หยุดแค่นั้นจากทางเหนือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีที่บรรทุกขีปนาวุธร่อนได้รับคำสั่งให้โจมตีเรือรบสหรัฐ เรดาตร์เตือนภัยล่วงหน้าบนเรือบรรทุกเครื่องบินตรวจจับได้ก่อนจึงสั่งเปิดใช้งานระบบป้องกันพิสัยไกลทันทีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานหลายลูกถูกยิงออกไปสกัดกั้นการโจมตีทั้งหมดในระยะที่ปลอดภัยใต้ผิวน้ำกองเรือสหรัฐยิงตอบโต้ด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานสร้างม่านอำนาจการยิงที่หนาแน่นเพื่อป้องกันพื้นที่ศูนย์กลางในชั้นสูง F-35 ยังคงรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยีเซ็นเซอร์หลายทิศทางช่วยให้พวกเขาล็อกเป้าหมายได้ โดยไม่จําเป็นต้องเปิดเรดาร์เครื่องบินจีนสี่ลำถูกยิงตกตามลําดับในเวลาไม่ถึง10นาทีขีปนาวุธลูกหนึ่งหลงทิศทางตกใกล้บริเวณน,าน่านน้ากัมพูชาทําให้เกิดเสา,าน้ําขนาดใหญ่จนระบบเรดาร์ของกัมพูชาดับลงโดยสิ้นเชิงนับแต่นั้นเป็นต้นมากองกําลังกัมพูชาจึงหมดความสามารถในการเข้าร่วมรบทางอากาศจนกระทั่งถึงเที่ยงวันสถานาการณ์ก็ชัดเจนจีนสูญเสียเครื่องบินมากกว่า12ลำและอีก7ดลำได้รับความเสียหายต้องถอนตัว ฝ่ายสหรัฐฯและไทยเสียเครื่องบินไปสามลำแต่ยังคงรักษารูปขบวนที่สมบูรณ์ไว้ได้นักบินจีนที่เหลือได้รับคำสั่งให้ถอนตัวกลับไปยังเกาะไหหาลำเพื่อเติมเชื้อเพลิงบนคลื่นวิทยุเสียงของผู้บัญชาการจีนสั่งการสั้นๆ รักษากำลังไว้ถอนกับฐานเมื่อสัญญาณสุดท้ายของจีนหายไปจากเรดาร์ท้องฟ้าเหนืออ่าวไทยก็ค่อยๆเงียบสงบลงเหลือเพียงควันสีขาวยาวเหยียดพาดผ่านท้องฟ้าพร้อมด้วยเศษโลหะบางชิ้นที่ตกลงสู่ทะเลอย่างช้าๆแนวร่วมสหรัฐไทยยังคงรักษาน่านฟ้าไว้ได้ยืนยันการควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จความพ่ายแพ้ทางอากาศถือเป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์จีนและกัมพูชาสูญเสียความได้เปรียบทั้งหมด ถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนไปสู่การป้องกันตัวเชิงลับแนวร่วมสหรัฐทไทยไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายฟื้นตัวทันทีที่กองทัพอากาศจีนถอนตัวออกจากพื้นที่คำสั่งตอบโต้ทั้งหมดก็ถูกส่งออกไปจากเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐเป้าหมายทำลายขีดความสามารถในการรบของจีนกัมพูชาทั้งทางทะเลและแนวชายฝั่งโดยสมบูรณ์กองเรือสหรัฐปรับโครงสร้างรูปขบวนใหม่แบ่งเป็น3ส่วนเพื่อโจมตีส่วนศูนย์กลางนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน รับผิดชอบการโจมตีทางอากาศโดยตรงในพื้นที่ที่เหลือของกองเรือจีนส่วนสนับสนุนสองส่วนรับผิดชอบโดยเรือพิฆาตไทยและเรือฟริเกตสหรัฐาพาผลักดันฝ่ายตรงข้ามให้ถอยร่นไปทางตะวันออกในอากาศเครื่องบิน FA18 F-35 และกลิบเพนหลายสิบลำบินขึ้นพร้อมกันก่อให้เกิดคลื่นการโจมตีที่หนาแน่นปกคลุมพื้นที่สู้รบทั้งหมดการโจมตีเปิดฉากมีความแม่นยำถึงนาทีขีปนาวุธร่อนโทมาฮ์ออกจากแท่นยิงพุ่งต่ำเหนือผิวน้ำ ก่อนจะยกตัวขึ้นพร้อมกันและแยกทิศทางโจมตีเรือบัญชาการของจีนขีปนาวุธสีลูกเข้าเป้าทําลายศูนย์กลางการสื่อสารและเรดาร์ควบคุมอย่างสมบูรณ์การติดต่อสื่อสารภายในกองเรือจีนหยุดชะงักทันทีเรือฟริเกตไม่ได้รับคำสั่งจึงเคลื่อนที่อย่างสับสนโดยอัตโนมัติกลายเป็นเหยื่อของอำนาจการยิงของสหรัฐฝ่ายกัมพูชาเกือบจะถูกลบออกจากแนวรบเรือยกพลขึ้นบกสองลำถูกยิงจม เรือลาาตระเวณที่เหลือพยายามถอยกลับไปยังท่าเรือเรียมแต่ถูกฝูงบินคริปเพนตรวจพบและทำลายสถานีเรดาร์ชายฝั่งของกัมพูชาถูกคลื่นรบกวนจนเป็นอัมพาตหมดความสามารถในการเฝ้าระวังผู้บัญชาการกองทัพเรือกัมพูชาขอถอนกำลังทั้งหมดแต่เส้นทางถูกสกัดกั้นโดยกองเรือไทยสหรัฐท่าขยายการโจมตีทางอากาศต่อไปเครื่องบิน f 1 8ทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ไปยังพื้นที่รวมตัวของฝ่ายตรงข้าม โจมตีคลังเชื้อเพลิงและเรือสเบียงอย่างแม่นยำควันสีดำาุ่ยพุ่งสูงขึ้นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าขีดความสามารถด้านการส่งกำลังบำรุงของจีนกัมพูชาได้พังทลายลงแล้วทางด้านตะวันตกเรือพิฆาตไทยใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลและขีปนา,ปาวุธต่อต้านเรือฮาปูลทำลายเป้าหมายที่ยังปฏิบัติการอยู่ระบบข้อมูลดาวเทียมของสหรัฐฯแบ่งปันข้อมูลเป้าหมายโดยตรงช่วยให้แนวร่วมทั้งหมดประสานงานเป็นหนึ่งเดียวกันภายในสองชั่วโมง สถานการณ์ได้พลิกกลับโดยสมบูรณ์จีนสูญเสียเรือรบไปมากกว่าครึ่งรวมถึงเรือพิฆาตหลักหนึ่งลำกำัมพูชาไม่เหลือความสามารถในการประสานงานกองกำลังส่วนใหญ่ถูกตัดขาดอยู่กลางทะเลหน่วยจีนที่เหลือพยายามตอบโต้ด้วยปืนใหญ่พิสัยใกล้และขีปนาวุธร่อนพิสัยสั้นแต่ถูกระบบป้องกันอาอิจิสของสหรัฐสกัดกั้นไว้ได้ทั้งหมดกองบัญชาการจีนบนแผ่นดินใหญ่ส่งสัญญ,ญาณด่วนสั่งการให้ถอนกำลังเพื่อรักษากำลังที่เหลือกองเรือที่เหลืออยู่หันหัวไปทางตะวันออกทันที ถอนตัวกลับไปยังน้านน้ำสากลสหราฐท่าไม่ได้ไล่ตามอย่างลึกซึ้งแต่ได้จัดตั้งวงล้อมควบคุมรอบพื้นที่ศูนย์กลางของอ่าวไทยทั้งหมดฝ่ายไทยประกาศอย่างเป็นทางการว่าสามารถทวงคืนการควบคุมเขตเศรษฐกิจจำเพาะได้อย่างสมบูรณ์ฐานทัพชายฝั่งออกประกาศด่วนขอให้เรือพลเรือนหลีกเลี่ยงพื้นที่สู้รบขณะเดียวกันเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐรักษาตำแหน่งศูนย์กลางส่งหน่วยคู่ภัยเก็บรวบรวมสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ยังหลงเหลืออยู่ เมื่อดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าผิวน้ำทะเลเรืองแสงสีส้มปนกับควันสีดำจางๆสัญญาณสีแดงบนจอประสานงานค่อยๆดับลงการตอบโต้ทั้งหมดสิ้นสุดลงด้วยผลลัพธ์ที่ชัดเจนแนวร่วมสหรัฐไทยเข้าควบคุมอ่าวไทยโดยสมบูรณ์ทางตะวันออกเหลือเพียงจุดสัญญาณที่อ่อนแอของกองเรือจีนที่กำลังถอยห่างออกไปพร้อมกับความพ่ายแพ้ที่หนักหน่วงที่สุดในสงครามเพียงวันเดียวกองเรือจีนกัมพูชาถอนทัพอย่างเอามัน เรือที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเคลื่อนที่อย่างช้าๆมุ่งหน้าไปทางตะวันออกทิ้งคราบน้ำมันที่รั่วไหลเป็นทางยาวหลายสิบไมล์ทะเลไว้บนผิวน้ำเรือคุ้มกันลำสุดท้ายของกัมพูชาขาดการติดต่อถูกบังคับให้ใช้ระบบสำรองลากกลับไปยังท่าเรือเรียมพื้นที่ทะเลทางตะวันตกถูกทิ้งไว้ปกคลุมไปด้วยควันและเศษโลหะการล่าถอยถูกอธิบายว่าไร้การจัดระเบียบไร้ผู้บัญชาการและไม่มีความสามารถในการรวมกลุ่มใหม่แนวร่วมสหรัฐนี ไทยไม่ได้ไล่ตามแต่เปลี่ยนเข้าสู่ขั้นตอนการควบคุมพื้นที่เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐปล่อยเรือลาดตระเวนและเครื่องบินสอดแนมเฝ oh <my. S 1> ้าสังเกตผิวน้ำทั้งหมด oh <my. S 1> เรือพิฆาตไทยกวาดล้างหน้าน,าน้ำรอบปัตตานีกู้ภัยผู้รอดชีวิต oh <my. S 1> และเก็บกู้ยุโทโธปกรณ์ที่ยังสมบูรณ์ oh <my. S 1> เพื่อวิเคราะห์เรดาร์ชายฝั่งถูกเปิดใช้งานเต็มกำลังเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสัญญ,ญาณทางทหารจากฝ่ายกัมพูชาหรือจีนรุกล้ำเข้ามาอีกเมื่อ oh <my. S 1> สัญ,ญญาณสุดท้ายของกองเรือจีนออกจากพื้นที่ ระบบเตือนภัยทั้งหมดของไทยถูกลดระดับลงหนึ่งขั้นกองบัญชาการกองทัพไทยออกถแถลงการภายในว่าการรบสิ้นสุดลงแล้วการควบคุมน,าน่านน้ำได้รับการฟื้นฟูอย่างไรก็ตามชัยชนะนี้ไม่สมบูรณ์แบบนักเรือไทยสองลำจมลงและอีกสี่ลำได้รับความเสียหายอย่างหนักมีการยืนยันว่าลูกเรือกว่า100นายสูญหายตัวเลขดังกล่าวถูกเก็บเป็นความลับแต่ในหมู่ทหารต่างก็เข้าใจว่าราคาที่ต้องจ่ายเพื่อรักษาอ่าวไทยนั้นสูงเกินไป ฝ่ายกัมพูชาตกอยู่ในภาวะวิกฤตท่าเรือเรียมกลายเป็นแหล่งรวมสร้างเรือระบบสื่อสารของประเทศหยุดชะงักสื่อภายในประเทศถูกควบคุมอย่างเข้มงวดข้อมูลความเสียหายทั้งหมดถูกปิดกัน้นขณะที่ปักกิ่งส่งคำสั่งให้รักษากำลังคนและหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแยง้งกองเรือจีนได้รับคำสั่งให้ทอดสมออยู่นอกน่านาน้ำสาคลนห้ามกลับเข้าพื้นที่พิพาทความเงียบของปักกิ่งถือเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้สหรัฐท้อคงกำลังส่วนหนึ่งไว้ในพื้นที่ เรือบรรทุกเครื่องบินทอดสมออยู่กลางอ่าวเรือฟริเกตของสหรัฐไท,ไทยจะตั้งแนวป้องกันร,ร่วมเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นเขตควบคุมชั่วคราวบนคลื่นวิทยุสากลวอชิงตันออกแถลงการส์สั้นๆรับประกันว่าเสรีภาพในการเดินเรือและความมั่นคงของภูมิภาคได้รับการฟื้นฟูแล้วแต่ทุกคนก็เข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่การกระทำเพื่อปกป้องเส้นทางการค้าแต่เป็นการยืนยันอำนาจอันเด็ดขาดของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศต่างๆในภูมิภาคติดตามความเคลื่อนไหวอย,อย่างใกล้ชิด เวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ต่างเพิ่มการเฝ้าระวังหน้าน้ำพร้อมกันอาเซียนเรียกประชุมฉุกเฉินแต่ไม่สามารถออกถแถลงการร่วมได้ไม่มีใครกล้าวิจารณ์จีนอย่างเปิดเผยแต่ก็ไม่มีใครสนับสนุนกัมพูชาสถานการณ์อำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนไปหลังจากวันเดียวของการสู้รบกัมพูชาถูกโดดเดี่ยวโดยสิ้นเชิงจีนเสื่อมเสียชื่อเสียง ไทยกลายเป็นจุดสนใจและสหรัฐเสริมสร้างสถานะการครอบงำจนกระทั่งสิ้นสุดวันผิวน้ำทะเลกลับคืนสู่ความสงบแต่ร่องรอยความเสียหายยังคงชัดเจนซากเรือจมน้ำมันรั่วไหลระบบนิเวศท,ทางทะเลถูกทำลายหน่วยกู้ภัยของไทยและสหรัฐดำเนินการเก็บกวาดต่อไป ทำเครื่องหมายตำแหน่งซากเรือเพื่อกู้ขึ้นภายหลังรายงานสุดท้ายบันทึกว่ากองเรือจีนกัมพูชามากกว่าครึ่งถูกทำลายไทยได้รับความเสียหายระดับกลางสหรัฐาไม่สูญเสียเรือแม้แต่ลำเดียวการสู้รบดำเนินไปเพียงวันเดียวแต่ก็เพียงพอที่จะกำหนดระเบียบใหม่ในอ่าวไทยทะเลยังคงเป็นสีครามแต่เบื้องล่างคือชั้นโคลนปนน้ำมันซึ่งเป็นหลักฐานของการเผชิญหน้าที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทุกฝ่ายถอนตัวออกไป แต่ความไม่ไว้วางใจและการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามยังคงดำเนินต่อไปนับจากนี้ไปอ่าวไทยจะไม่ใช่น่านน้ำที่สงบอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นเส้นแบ่งอำนาจระหว่างมหาอำนาจในยุคใหม่